เนื่องจากเบอร์ดังกล่าวอะค่ะ มีการเปิดใช้งาน เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลา สองห้าหกเจ็ด ภายใต้ชื่อและหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณเองนะคะ
เหรอครับ แล้วยังไงครับ
ค่ะดิฉันจะทำการตรวจสอบข้อมูลในระบบนะคะ และยืนยันข้อมูลของคุณอีกครั้ง เพื่อป้องกันการแจ้งข้อมูลผิดพลาดหรือติดต่อผิดคนนะคะ
ครับผม
ค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเรียนสายอยู่กับคุณกิตติศักดิ์ กิตติพิรมนะคะ
ครับผม
คนที่ลงท้ายด้วย ห้าเก้าหกเก้า ค่ะ
ครับ
ค่ะ ภายใต้ข้อมูลของคุณนะคะ มีการเปิดใช้ซิมการ์ดที่ร้าน วี อาร์ Mobile Lotus พิจิตร เป็นคุณใช่ไหมคะที่ทำการลงทะเบียน
ไม่ครับผม
คุณลูกค้าไม่ได้อยู่ที่พิจิตรเหรอคะ
ไม่ได้อยู่ครับผม
ค่ะ เพราะว่าที่ทางเจ้าหน้าที่ติดต่อเข้าไปนะคะ ทางเราไม่ได้ต้องการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าซิมการ์ดเบอร์นี้เป็นระบบเติมเงินค่ะ แต่ซิมการ์ดมีการจัดส่งข้อความโฆษณาที่เป็นจำนวนผิดปกติ ไม่มีการโทรเข้าโทรออก แต่มีการส่ง เอส เอ็ม เอส ค่ะ
ครับผม แล้วยังไงครับ
ค่ะ ถ้าคุณแจ้งว่าคุณไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ แล้วไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้ค่ะ คุณได้มีการเซ็นเอกสารมอบอำนาจให้ใครเปิดซิมการ์ดไหมคะ
ไม่นี่ครับ
ค่ะ แล้วเคยให้เอกสารกับใครโดยที่ไม่ได้เซ็นกำกับบ้างไหมคะ อย่างเช่นยื่นให้กับทางหน่วยงานราชการนะคะ
ไม่ครับผม
โดยที่ไม่ได้เซ็นกำกับในเอกสารเลย
ไม่ครับ
ว่าเอกสารนี้ใช้สำหรับทำอะไรอะค่ะ
ไม่ครับผม
เขาเคยทำบัตรประจำตัวประชาชนหายหรือสำเนาบัตรประชาชนหายไหมคะก่อนหน้า
ก็ไม่แน่ครับ มันนานมาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าตรงนี้อาจจะเป็นไปได้นะคะ ว่าข้อมูลของคุณลูกค้าเองนะคะ อาจจะเกิดการรั่วไหลมาจากช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเบอร์ดังกล่าวอะค่ะ มีการส่งข้อความ โฆษณาหลอกลวงประชาชนมากกว่า ห้าพัน ข้อความนะคะ
ครับผม
ผ่านทางเว็บไซต์ว่ามีการดูหมิ่นสถาบันเบื้องสูงนะคะ
แล้วจะให้ผมทำไงครับ
ค่ะทางที่ดีนะคะ เพื่อป้องกันความเสียหายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทางคุณนะคะ ทาง เอ ไอ เอ็น แนะนำนะคะ ให้คุณนะคะนำข้อมูลจากทางเรา ไปทำการดำเนินการแจ้งความ เพื่อยืนยันนะคะ ว่าตัวคุณเองไม่ได้รับจ้างเปิดซิมการ์ด หรือมีส่วนได้ส่วนเสียกับมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ตัวคุณเองอะค่ะ ถูกแอบอ้างนำข้อมูลนะคะ ไปใช้ในการเปิดซิมการ์ดนะคะ
ครับ
ค่ะ ในส่วนของการแจ้งความมาค่ะ ทางเราจะมีรายละเอียดให้กับคุณลูกค้านะคะ เพื่อเป็นหลักฐานในการแจ้งความ และในส่วนตรงนี้ค่ะ คุณลูกค้าสะดวกเดินทางมาแจ้งความที่สภ.เมืองพิจิตรไหมคะ
ครับผม เดี๋ยวผมเดินทางไปครับ
ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากตรงนี้มันเป็นกรณีเร่งด่วนนะคะ ตรงนี้คุณลูกค้าต้องทำการแจ้งความภายในสองชั่วโมง และนำใบรับรองการแจ้งความมาค่ะมายื่นให้กับทาง เอ ไอ เอส สำนักงานใหญ่
อืมเป็นคนพิจิตรนะเนอะ
เพื่อขอทำการระงับการใช้งาน
เว้าเหนือลูก
โอเคผมอยู่แถวใกล้ๆพิจิตรเหมือนกันพิจิตรมีสนามบินไหมครับ
อะไรนะคะ
สนามบินพิจิตรนี่มีไหมครับผมไม่แน่ใจ เพราะว่าผมจะต้องเดินทางด่วนต้องนั่งเครื่องบินไปแล้วครับ
อ่า ค่ะ อันนั้นตรงนั้นดิฉันไม่ทราบนะคะ เพราะว่าดิฉันประจำการอยู่ที่สำนักงานใหญ่ค่ะคุณลูกค้า ดิฉันไม่ได้ประจำการอยู่ที่พิจิตรนะคะ
อ๋อ ครับ สำนักงานใหญ่อยู่ที่ไหนครับผม เอ เอส ใช่ไหมครับ
แขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพมหานครค่ะ
อ๋อครับผมครับผม โอเคโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะรีบนั่งเครื่องไปเลยนะครับผม
ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ทำการแจ้งความภายในสองชั่วโมงนี้นะคะ ถ้าเกิดทางผู้ร้องเรียนเขาทำการดำเนินการฟ้องร้องหรือทำการดำเนินคดีกับทางคุณลูกค้าขึ้นมา โดยเรียกเก็บค่าเสียหาย ตรงนี้มันก็อาจจะเกิดผลกระทบกับทางคุณลูกค้าได้
ถ้าเกิดว่าผมไปไม่
แต่ตรงนี้ทาง เอ ไอ เอส ก็จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ถือว่าดิฉันได้แจ้งและอธิบายข้อมูลครบถ้วนแล้ว แต่ถ้าหลังจากภายในสองชั่วโมงนี้คุณลูกค้าไม่ทำการดำเนินการแจ้งความหรือทำการเพิกเฉย ตรงนี้ทาง เอ ไอ เอส ก็จำเป็นต้องยื่นรายชื่อของตัวคุณลูกค้าเองนะคะ ทำการระงับการใช้งานเบอร์ปัจจุบันของคุณลูกค้าทั้งหมดทุกเครือข่าย ตรงนี้ก็จะไม่สามารถใช้ทำธุรกรรมอย่างอื่นได้นะคะ
ครับถ้าเกิดว่าผมไปไม่ทันผมต้องโทรกลับไปหา เบอร์ไหนได้ครับ
อ่าได้ค่ะ เป็นเบอร์ศูนย์แปดสองค่ะ
โทรโทรกลับเบอร์นี้ได้ใช่ไหมครับ
เบอร์ศูนย์แปดสองค่ะ คุณลูกค้า
เบอร์ศูนย์แปดสองจดนะ
สามสามหนึ่ง
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวขอจดแป๊บนึง
สามสามหนึ่ง
จดจด
นะ
ศูนย์แปดสอง
สามสามหนึ่ง
สามสามหนึ่ง
เจ็ดเก้าสองสี่
เจ็ดเก้าสองสี่
ค่ะ
โอเคครับผม
พนักงานชื่อรัชนีกรลาสคูนะคะ
ครับผมโอเคเดี๋ยวยังไงผมรีบก่อนนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ มิจฉาชีพ